สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งหลังกันสำหรับกิลครึ่งหลังก็จะเป็นสังหารยมทูตได้ damage เพิ่ม 5 เท่า ตัวละครที่เป็นตีสีฟ้าได้ damage เพิ่ม 2 เท่า ถ้าเป็นตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีแดงได้เนี่ยก็จะโดนหั่น damage เหลือ1ใน2 damage ไม่ตายเนี่ยก็จะโดนหั่นเหลือ1ใน2เหมือนกันเนาะแล้วก็ระวังติดช็อตเหมือนเดิมถ้าลงพวก Very Hard Nightmare เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขของ link slot เนาะที่ต้องรวมกันได้เกิน 30 ขึ้นไป แล้วก็ถ้าลง Nightmare เนี่ยจะมีเรื่องของคัมภีร์ด้วยเนาะต้องรวมกันได้เกิน 10เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยสำหรับตัวละครที่เป็นสังหารยมทูตตีสีฟ้าหรือตีระยะไกลเนาะก็มีประมาณนี้ ซึ่งตัว main เนี่ยหลักๆก็แนะนำอยู่ประมาณ 3 ตัวละครด้วยกันเนาะก็อันดับแรกเลยก็คือ G Cell G Cell เนี่ยแรงที่สุดแล้วเนาะเขามีในเรื่องของ Hit Skill บวก2แล้วก็มีในเรื่องของเมื่อมอนติดสถานะได้ SP อะไรพวกนี้ด้วยเนาะก็ถือว่าแรงที่สุดแล้ว แล้วก็gameplay ของเขาก็ค่อนข้างดีมี skill EX ด้วยเนาะอีกตัวละครหนึ่งก็คือโนเอลที่เป็นฮาโลวีนเนาะโนเอลฮาโลวีนเนี่ยก็ถือว่าเอามาใช้ได้อยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าโนเอลฮาโลวีนเขาก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่า hit ของ skill เนี่ยเขาก็ได้บวกเพิ่มแค่1เนาะแล้วก็ตัวเขาเองก็มี SP 80 ก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงมากเนาะแต่ว่าก็มีข้อดีหน่อยตรงว่า skill 2เขาก็มีเรื่องของ Vortex เนาะแบบติดตามก็ถือว่าดีอยู่ แต่ก็ ไม่ได้น่าใช้มาก ถ้าเกิดมี G Cell ก็ใช้ G Cell ก็ดีกว่าเนาะแต่ถ้าไม่มีก็พอเอามาใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่ก็ดี ถ้ามีคัมภีร์เยอะหน่อยก็คือโกะเนาะ โกะ7ปีเนี่ยก็ยังถือว่าเอามาใช้ได้เพียงแต่ว่าโกะเนี่ยเขาจะติดสถานะได้ยากอยู่เหมือนกันเลยทำให้ SP 80เขาเนี่ยมันก็ ต้องลุ้นๆเอาหน่อยเนาะแต่ว่าตัวเขาก็ยังถือว่าแรงใช้ได้ถ้าเกิดเราคัมภีร์สูงเนาะ หลักๆเนี่ยตัว main มันก็ไม่ได้มีเยอะแต่จริงๆอ๋อมีตัวหนึ่ง ลืมไอเซนไอเซนก็พอใช้ได้ ถ้าเรามีตัว sup ที่ค่อนข้างดีเนาะ เพราะว่าไอเซนเองเนี่ยเขาก็ถือว่า ยังได้ hit skill บวก2แต่ว่าเขาไม่มีเรื่อง SP 80 หรืออะไรพวกนี้เนาะก็เลยค่อนข้างจะเบาประมาณหนึ่งแต่ว่าก็สามารถเอามาใช้ได้ถ้าเราไม่มีตัว main เนาะในส่วนของตัว sup เนี่ยหลักๆก็แนะนำก็คือฮิเมะเนาะฮิเมะฟิวเจอร์ฮิเมะฟิวเจอร์เนี่ยเขาเป็นตัวตีกิลที่ได้อาบิตีกิลมาแล้วก็มี super buff ใน skill 2เนาะก็ถือว่าดีมากๆเลย อีกตัวละครหนึ่งที่ก็พอเอามาใช้ได้ก็คือตัวของฮินาโมริที่เป็นร่างวาเลนไทน์เนาะ ร่างนี้เนี่ยเป็นสาย skill ก็จริงแต่ว่า skill 2เขามี super buff อยู่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะเอามาเป็น buff หรืออีกตัวละครหนึ่งก็คือแอสคินแอสคินเนี่ยเขาเป็นตัวละคร PVP ก็จริง แต่ว่าตัวเขาเนี่ย skill 2เขาก็มี super buff เหมือนกัน แล้วตัวเขาก็ได้ฮิตของการโจมตีปกติเนี่ยบวก3ด้วยก็ถือว่าแรงเนาะก็เอามาใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวละครที่ตีกิลแบบจ๋าๆเลยก็มีแค่ฮิเมะฟิวเจอร์ตัวเดียวเนาะที่ออกมาแบบมีอาบิตีกิลมีแบบเป็นตัว sup ชัดเจนเนาะ ตัวอื่นเนี่ยมันจะมีแบบรถสังเวียนที่ก็พอเอามาใช้ได้ มีเนลที่เป็นสังเวียนเหมือนกันก็พอใช้ได้ แต่ว่ารู้สึกเขาจะไม่ได้กันบ่อเนาะก็จะลำบากหน่อย แอสคินเราไม่แน่ใจว่ากันบ่อไหมนะ แต่ว่าถ้าไม่กันก็อาจจะใส่พวกลิงก์กันช็อตอะไรเงี้ยให้เขาไปเนาะซึ่งก็เหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดเราอยากได้ตัวละครเอามา buff หรืออะไรเงี้ยก็จะมีพวกเนลคริสต์มาสพวกฮิเมเมดหรือว่าเนมูคริสต์มาสอะไรเงี้ยเนาะเอามาเป็น buff มิโลอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครเนาะเราไม่มีแบบฮิเมฟิวเจอร์ไม่มีฮินาโมริอะไรเงี้ย หรือไม่มีแอสคินก็ใช้ได้เหมือนกัน โดยหลักๆตัวละครก็มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกันเดี๋ยวเรามาตีกิวกันแต่ก็เหมือนเดิมต้องไปเคลียร์ hard ก่อนก็เดี๋ยวข้ามไป Nightmare เลยเดี๋ยวเรามาลง Nightmare กันเนาะก็เราจะใช้เป็น ตัวของ G Cell เนาะ ก็ G Cell เนี่ยเราก็อีกตัวละครหนึ่งที่เราใส่มาด้วยก็คือเกรมมี่เนาะซึ่งเกรมมี่เนี่ยจะช่วยในเรื่องของ ทีมปาร์ตี้ได้เนาะเขามี buff ของ ตัวควินซี่อยู่ก็เลยเอาเกรมมี่มาใส่เนาะเพราะว่าอีกตัวละครหนึ่งเนี่ยที่เป็นสายโจมตีปกติเนี่ย เราไม่รู้จะใส่ใครดีเราก็เลยรู้สึกว่าเอามา buff ตัวของ G Cell แล้วกันเพิ่ม damage ไปโดย G Cell เนี่ยของที่เราใส่เนาะก็เป็นกางเขนควินซี่ดาวแดงแล้วก็เป็นลูกบอลกระโหลกเป็นสติ๊กเกอร์เนาะ แล้วก็ลิงก์ก็พวกเลือดเต็มลด cooldown 12% อะไรพวกนี้เข้าไปเนาะ โดยลิงก์ที่เราเอามาใส่เนี่ยก็เป็นเวลม่วงทั้งหมดเนาะอัพเต็มหมดเลย แล้วก็ในส่วนของคัมภีร์เราอัพไว้เวล10เนาะมีคัมภีร์เดียวโบนัสก็เป็นเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage 25%แล้วก็อีกอันนึงเราเลือกเป็น critical 400 จริงๆจะคือตัวเขาเนี่ยมันเป็นสถานะควบคุม ซึ่งมันมีตัวเขาคนเดียวแล้วเขาก็ไม่มีโบนัสที่เลือกว่าแบบติดสถานะควบคุมได้ damage เพิ่มเนาะเพราะฉะนั้นก็ ไปเลือกเป็น SP หรือไม่ก็ critical แทนเนาะ ในส่วนของตัว sup เนาะเราก็ใช้เป็น Hime Future ซึ่งก็ใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติสติ๊กเกอร์เนาะแล้วก็ลิงก์ก็เพิ่ม damage โจมตีปกติเน้นๆไปเลยเนาะ เพราะว่าเขาช่วยทำ damage ค่อนข้างดี ฮิเมะเนี่ยเรามี3/5แต่ว่าอันนี้เรามีอัพไว้แค่ ATK กับ Critical เนาะเวล10อีกช่องหนึ่งเราไม่ได้ใส่จริงๆไปเพิ่มก็ได้เป็นแบบ เลือดหรือไม่ก็พลังป้องกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลต่อ damage ขนาดนั้นเนาะแค่ว่าทำให้เขาไม่ตาย ในส่วนของโบนัสก็จะเป็นในเรื่องของเมื่อเลือดเต็มเหมือนกันเนาะเพิ่ม damage 25%อีกอันหนึ่งเราเลือกเป็น ATK 200 แล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะเกรมี่เกรมี่อย่างที่บอกเนาะเอามาใช้ในส่วนของอาบิทีมปาร์ตี้ที่เขาสามารถ buff ในส่วนของเมื่อทำมอนติดสถานะผิดปกติเนี่ยที่เป็นควินซี่เนี่ยก็จะได้เพิ่ม 30%เนาะคือสังกัดควินซี่ทำก็คือ G Cell ก็เป็นสังกัดควินซี่ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ แล้วก็มีอีกอันนึงด้วยที่เป็นเพิ่ม damage skill ให้กับตัวละครที่เป็นสังกัดควินซี่เนาะทีมปาร์ตี้แล้วก็เราก็ใส่ลิงโกะมูเกนแดงเข้าไปด้วย ส่วนของเนี่ยจริงๆเกมมี่ไม่ใส่อะไรเลยก็ได้แต่ว่าเราใส่เพื่อแบบให้เขา มีความอยู่รอดด้วยประมาณนึงเนาะเพราะว่าถ้าตัวละครเขาเกิดตายขึ้นมาเนี่ยมันจะลำบากตรงที่ว่าเวลาเข้า Extra Wave มันจะไม่ได้เวลาบวกเพิ่มให้เนาะก็เลยต้องใส่เพื่อแบบกันตายสักหน่อย อ่ะมาลองเล่นดูป่ะ
やっちゃおっか。
แต่เกมนี้เราไม่ได้ใส่เรื่องลด cooldown มาเนาะเราไม่ค่อยอยากให้เขาใช้ skill ขนาดนั้น ไม่ค่อยดีอ่ะ ต้องเสีย skill เล่นพลาดแบบ ไม่ชินกับ G Cell แล้วเลยกำลังงงๆ แต่แรงมาก จีเซลแรงแรง แต่ ulti ก็ตามสภาพ คือมอนเลือดแบบ ไม่ได้ลดเยอะ กด skill อ่ะเลือดลดเลย เอาไม่เป็นไรวิตีไปก่อน รอบนี้ถือว่าค่อนข้างพลาดเยอะ แต่เดี๋ยวดูเวลาไปก่อนแล้วกัน มาดูเวลาเหลือ 25 จริงๆเล่นค่อนข้างแย่ พลาดเยอะมาก ก็เลยเวลาเหลือค่อนข้างน้อยนะ จริงๆ จีเซลน่าจะได้สัก 30 up เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราลองเล่น จีเซลแบบดีๆสักรอบหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองอีกทีนึงก็คือโกะ7ปี ซึ่งเดี๋ยวเราลองดูว่าโกะมันยังเล่นไหวหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวลองจีเซลให้ดีๆก่อนนะ ลองกด skill 3ไม่ตาย มันแรงไม่พอแต่ไม่เป็นไร พอได้อยู่ เหลือมอนเศร้าอ่ะ แต่ ulti ไม่ค่อยอยากกดเหมือนกันนะ มันมอนไม่ตายแล้วมันกระจายเฉยเลย skill EX เขากดได้นะ เพราะว่ามันก็โอเคอยู่ทำ damage ประมาณหนึ่ง 30 ก็โอเคอยู่ พอได้ นี่เหลือประมาณ 30 เนาะ ก็จริงๆมันน่าจะเร็วกว่านี้หน่อย เพราะว่ามันมีบาง wave ที่มอนมันดันไม่ตายพร้อมบอสเนาะ ก็เลยช้านิดนึง เดี๋ยวเราลองอีกทีมหนึ่งเนาะ ซึ่งอีกทีมหนึ่งก็คือทีมเก่า เดิมเนี่ยเรามักจะใช้ทีมนี้เนาะ ก็โกะ แต่เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนของหน่อย ก็โกะเราก็ใส่เป็นตารองที่เป็นดาวแดงเนาะ แล้วก็เป็นลูกบอลกะโหลก เป็นสติกเกอร์ผู้สังหาร แล้วก็ลิงก์เนี่ย จริงๆลิงก์สีส้มเราจะค่อนข้างแน่น เพราะว่าจะเป็นลิงก์ที่ ได้ทั้งแบบลด cooldown แล้วก็เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage skill ทั้ง3ลิงก์เลยเนาะ ซึ่งเป็นเวลม่วงหมด อัพเต็ม ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพียงแต่ว่าโกะเราเนี่ยเป็น 5/5 ที่ SP แค่2ดาวเนาะ ก็ รีได้เท่านี้ โบนัสก็จะเป็นเมื่อเลือดเต็มเนาะ เพิ่ม damage 25% แล้วก็เป็น SP 200 ส่วนฮิเมะเนี่ย อันนี้เนี่ยเราจะมีความแบบใส่ลิงก์เป็นเรื่องของลด cooldown เข้ามาเนาะ เพราะว่า เรารู้สึกว่ายังไงเขาก็น่าจะต้องกด buff อีกสักรอบแน่ๆ ก็เลยใส่เป็นลด cooldown แล้วกัน ส่วนอีกตัวละครหนึ่งก็คือชูเฮ ชูเฮไม่มีอะไรมากเนาะ คล้ายๆเกมมี่เมื่อกี้เลยก็คือเอาตัวของ ทีมปาร์ตี้เนาะอาบิมาใช้ก็คือยมทูตที่เป็นสีส้มเนี่ย เมื่อทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เขาได้ damage เพิ่มทั้งหมด 40% แล้วก็มีในเรื่องของยมทูตที่เป็นสีส้มเพิ่ม damage ให้ skill เนี่ย 20%ด้วย ก็ถือว่า ดีในการเอามาใช้กับโกะเนาะ เดี๋ยวมาลองดูว่าเวลาจะประมาณเท่าไหร่
勝負しようぜ。
มาดูว่าโกะยังไหวหรือเปล่า แต่เราคิดว่ายังไหวนะด้วยตัว sup ด้วยแหละ มีฮีเมะฟิวเจอร์ก็คิดว่าไหวแหละ ไม่ใช่เราเล่นไปเล่นมาเร็วกว่าไม่น่าใช่ ไม่น่าเร็วกว่าดีเฟลได้นะคิดว่า ไม่น่าเร็วกว่าหรอก น่ะไม่โดน skill หนึ่งไม่โดน ขนาด5/5เกือบเต็ม ulti ก็ไม่ตายหรอกมอน มัน ถ้าโกะคัมภีร์แค่ทับสองทับนี่เราว่าเหนื่อยมากมาก ไม่น่าไหว ยกเว้นว่าอีกตัวหนึ่งเป็นแอสคินเราว่าอาจจะ work อีกตัวหนึ่งเป็นแอสคินน่าจะไหว เพราะแอสคินก็เราว่าตีแรงอยู่นะ ถ้าโกะคัมภีร์น้อยนะ ถ้าโกะคัมภีร์ไม่ได้5/5ไม่ค่อยแนะนำชูเฮนะ แต่ถ้า5/5ก็ใส่ชูเฮก็โอเคอยู่ แต่เราก็ ลองแอสคินไม่ได้เพราะเราไม่มีเนาะก็ไม่สามารถลองแต่คิดว่าจบได้ ต่อให้โกะแบบคัมภีร์1หรือ2แต่ว่าถ้าเป็นแอสคินกับฮีเมะเนี่ย2ตัวละครเนี้ยน่าจะช่วย damage เยอะ ก็จบได้เหมือนกันแต่เรากลับไปเล่นทีมเดิมแล้วก็คือ ซึ่งเวลา จริงๆลิงก์สีเขียวเรามันไม่ค่อยดีขนาดนั้นเนาะ เราไม่ค่อยมีลิงก์แบบอิชิดะเท่าไหร่แบบที่เป็นลด cooldown แล้วก็เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage skill ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีตัวเกิดใหม่มา ถึงจะแบบไอ้นั่นขึ้น เดี๋ยวเราลองรีด้วยทีมนี้หน่อยเนาะเหลือตัวอยู่ประมาณ4ใบเดี๋ยวมาลองรีดู ไป อยากได้สัก35น่าจะถึงอยู่มั้ง ถ้าไม่เล่นพลาด
諦めろ。
skill 2ต้องใช้ดีๆเพราะมันเป็นรวบ ulti ไม่กดดีไหมวะ ไม่อยากให้มอนมันกระจัดกระจายเลยแต่ว่าไม่มี skill ใช้ ก็ต้องยอม เนี่ยมันช้าตรงนี้เลยอะ ไม่งั้นมันไวมากเลย เนี่ยไม่งั้นมันก็อาจจะสักเกือบ40เลยอะ ช้าตอนแบบต้องไปนั่งไล่จับมอน ไม่เร็วขึ้นมั้ง งั้นไม่เล่นเอ็กตา เดี๋ยวลองรีต่อ อันนี้น่าจะเหลือแค่น่าจะใกล้ๆกับรอบแรกที่เล่นที่ดีที่สุดในตอนนี้30พอๆกัน เดี๋ยวลองรีดูมา ไม่รู้ปล่อย skill EX ไปดีไหมเมื่อกี้ เอ้ย ปล่อย พลาดเต็มๆเลย โห เฮ้ยมอนต้องกระจายขนาดนั้นด้วย ช้าไปเลยอะรอบนี้ ไม่ทัน ดีเลยนะตั๋วลองสุดท้าย ไม่ค่อยอยากกด skill เลย คือเมื่อกี้เปลือง skill ก็เลยไม่อยากกดนะ แต่ ulti ไม่อยากกดกว่าตอนนี้ บอสอยู่ไหนวะ ทำไมมันเข้ามุมงั้นนะ ช้าเมื่อกี้เกือบดีแต่แบบติดเรื่อง บอสมันหายเนี่ย เป็นไงวะ ช้า เอาใหม่ไหม skill 3และ1มันไม่ตาย อันนี้โอเคอยู่ อุ้ย เมื่อกี้ใกล้ไปหน่อย มอนเหลือเลย ต้องอยู่ ต้องเล็งดีๆกันนะ ฮะ โหเหลือตัวหนึ่งเวรกรรม หนาวเลือดลดอีก มันเร็วขึ้นไหมเนี่ย เกือบจะเร็วขึ้นแต่แบบช้าไปหน่อย ลอง มันพอๆกันกับรอบที่ทำได้ก่อนหน้าเนี่ย เร็วขึ้นนิดนึง เร็วขึ้นแบบจุดสูจุดแบบเท่าไหร่ไม่รู้ ก็ประมาณนี้แล้วกันได้30วิจริงๆมันอาจจะได้มากกว่านี้เพียงแต่ว่าเราเคลียร์มอนไม่ค่อยดีแล้วก็พอใช้ ulti อ่ะเราไม่ค่อยอยากใช้ตรงบอร์ดแบบตรงที่แบบมอนมันเยอะๆอะพอเริ่ม wave แล้วกด ulti ปุ๊บคือมอนมันกระเด็นรอบสนามเลย ค่อนข้างลำบากอยู่เพราะว่าแบบไม่สามารถ ulti แล้วแบบมอนตายเลย ถ้ามันตายเลยมันโอเคแต่พอมันไม่ตายปุ๊บต้องไปเดินไล่เก็บหมดเลยมันก็เสียเวลาไปหมด คือถ้าถามว่ารอบนี้ยากไหมจริงๆเราว่าถ้ามีโกะก็พอได้ มีโกะมีตัวฮีเมฟิวเจอร์อะไรเงี้ยแอสคิน คิดว่าไหวอยู่ ต่อให้ไม่มีจีเซลแต่ว่าถ้ามีจีเซลเนี่ยเราว่าก็ คือจีเซลก็พอแบกได้ก็หาตัวละครมา buff มาอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ก็เป็น week ที่มีตัวละคร sup ไม่ค่อยเยอะตัว main ก็หลักๆก็จีเซลแล้วก็มีแบบตัวอื่นที่พอเอามาใช้ได้บ้างแต่ว่าก็ต้องมีตัว sup ที่แบบดีเหมือนกันเนาะถ้าเกิดจะใช้ตัวละครแบบที่ไม่ใช่จีเซลเป็น main ก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะสำหรับกิวรอบนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย